สวัสดีครับ ผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับวันนี้จะมานำเสนอ วงจรนับเลขไบนารี่ นับขึ้นนับลงขนาด สาม บิต แบบอะซิงโครนัสนะครับ ครับ วงจรนับเลขไบนารี่ นับขึ้นนับลงขนาด สาม บิตนะครับ จะเป็นแบบอะซิงโครนัสนะครับ คือแบบไม่เข้าจังหวะนะครับ ก่อนอื่นครับเราจะมาดูวงจรกันก่อนนะครับ จะมาดูส่วนประกอบของวงจรนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของวงจรนะครับก็จะมี เจ เค Flip Flop นะครับ เจ เค Flip Flop จำนวน สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมี NAND gate นะครับ มี NAND gate เข้ามาเพื่อจะควบคุมนะครับ ควบคุม up down ตรงนี้นะครับ เพื่อการนับขึ้นนับลงนะครับ ต่อไปครับก็จะมี แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี สาม หลอดนะครับ มี คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว สอง ครับ แอล อี ดี สาม หลอดนะครับ ไปครับ มาดูการทำงานของวงจรกันนะครับ ครับสัญญาณ clock นะครับ สัญญาณ clock เข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณ clock เข้ามานะครับ สัญญาณ clock ตรงนี้จะต่อเป็นแบบอนุกรมกันนะครับ สัญญาณ clock ตัวที่สองตรงนี้ครับ จะรับมาจาก output ของตัวที่หนึ่งตรงนี้นะครับ จะนำมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ และตัวที่สามตัวนี้นะครับ ก็จะรับมาจากตัวที่สองนะครับ สัญญาณ clock ก็จะนำมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ เป็นแบบอนุกรมนะครับ ครับมาดูตรงนี้นะครับ สัญญาณ เจ เค นะครับ สัญญาณดีเคลียร์นะครับ สัญญาณ reset นะครับ จะต่อเข้าหนึ่งหมดนะครับ จะต่อเป็นต่อเข้าไฟบวกหมดนะครับ สัญญาณตรงนี้สี่ขาตรงนี้นะครับ จะเข้าไฟบวกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะต่อเข้าไฟบวกเหมือนกันครับ มี เจ เค นะครับ ขาเคลียร์นะครับ แล้วก็ขา reset นะครับ จะต่อเข้าไฟบวกนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ output output Q ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อให้ไปเป็นหลอดนะครับ เข้าต่อที่ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เข้าที่ NAND gate นะครับ เพื่อจะให้เข้ามาตรงที่ clock ตัวนี้นะครับ และส่วนอีกของ NAND gate นะครับ ก็จะต่อขึ้นไปเป็น up นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ต่อขึ้นไปเป็นหลอด คิว หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาเป็น clock นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ออกมาจาก Q ตรงนี้ครับ ขึ้นมาเป็น แอล อี ดี คิว สอง นะครับ ส่วน Q bar ครับ output Q bar ก็จะต่อนะครับ เข้ามาตรง NAND gate ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แยกออกมาตรงนี้ต่อออกมาเป็น down นะครับ และตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น clock เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะสลับกันได้นะครับ up up และ down นะครับ จะสลับไฟบวกไฟลบกันได้เพื่อเป็นวงจรนับขึ้นนับลงนะครับ ก็เลยมีตัวตรงนี้มาควบคุมนะครับ เราจะมาดูตารางความจริงครับ ตรงนี้ครับเป็นตารางความจริงนับขึ้นนะครับ นับขึ้น ตรง up ตรงนี้ครับ up ตรงนี้จะต่อขึ้นเป็นไฟบวกนะครับ ต่อเป็นไฟบวกตรงนี้ แล้วตรงนี้จะต่อเป็นกาวนะครับ ตรงนี้ครับ จะให้เป็นวงจรนับขึ้นนะครับ วงจรนับขึ้นครับก็จะนับตั้งแต่ศูนย์นะครับจนไปถึงเจ็ดนะครับ แล้วก็วนเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ มาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็น clock สัญญาณ clock นะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณ output นะครับ output ที่เข้ามาออกมาบนหลอด แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งครับ เป็นหนึ่ง แอล อี ดี จะติดนะครับ ถ้าเป็นศูนย์แสดงว่า แอล อี ดี จะดับนะครับ ตรงนี้จะเป็นผลลัพธ์เป็นเลขฐานสิบนะครับ ที่จะแสดงที่ เซเว่น segment นะครับ ตรงนี้ ครับต่อไปครับเราจะมาดูที่ clock ตรงนี้นะครับ เป็นช่องแรกครับ ช่องแรกเป็น initial นะครับ initial คือการเริ่มต้นคือการ start นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะไม่มี แอล อี ดี หลอดในติดนะครับ ผลลัพธ์เลขฐานสิบตรงนี้ออกมาก็จะเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่หนึ่งนะครับ clock ช่องที่หนึ่งจะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง คิว ศูนย์นะครับ คิว ศูนย์จะเป็นหนึ่งนะครับ คิว สอง และ คิว หนึ่งจะเป็นศูนย์นะครับ หลอด แอล อี ดี ครับ คิว ศูนย์ ตรงนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์เลขฐานสิบออกมาครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ สัญญาณ คิว ศูนย์ และและ คิว และ คิว สอง นะครับ คิว สอง จะเป็นศูนย์นะครับ ส่วน คิว หนึ่ง ครับ คิว หนึ่ง จะเป็นหนึ่งนะครับ หลอด คิว หนึ่ง ครับก็จะติดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาครับก็จะเป็นเลขสองนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ clock ช่องที่สามนะครับ จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง คิว ศูนย์ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง ครับ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง จะเป็นหนึ่ง หนึ่งครับ จะติดนะครับ ตรงนี้จะติดนะครับ คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง ตรงนี้จะติด ส่วน คิว สอง ครับ คิว สอง เป็นศูนย์ก็จะดับนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นเลขสามนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่สี่นะครับ จะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ คิว สอง ครับ คิว สอง จะเป็นหนึ่งครับ คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง ครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ หลอด คิว สอง ตรงนี้ครับก็จะติดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาครับก็จะเป็นเลขสี่นะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่ห้านะครับ ที่ห้าจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ คิว ศูนย์ จะเป็นหนึ่งนะครับ คิว หนึ่ง จะเป็นศูนย์ แล้วก็ คิว สอง จะเป็นหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นห้านะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่หกนะครับ จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ คิว สอง และ คิว หนึ่ง ครับ จะเป็นหนึ่ง คิว สอง และ คิว หนึ่ง ก็จะติดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาครับก็จะเป็นเลขหกนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่เจ็ดนะครับ จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แอล อี ดี ทั้งสามหลอดตรงนี้ครับจะติดหมดนะครับ และผลลัพธ์ออกมาครับก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปครับที่แปดนะครับ ก็จะวนกลับมาเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเลขผลลัพธ์ก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ ก็จะไม่มีหลอดไหนติดนะครับ ไปนะครับ เราจะนำตารางความจริงตรงนี้นะครับ มาเขียนเป็น timing diagram ครับ เป็นตารางความจริงและ timing diagram นับขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น clock นะครับสัญญาณ clock นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ สัญญาณ clock ตรงนี้จะเป็น คิว ศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็น คิว หนึ่ง และ คิว สอง ตรงนี้นะครับ ครับ เราจะมาดู คิว ศูนย์ กันก่อนนะครับ คิว ศูนย์ ตรงนี้นะครับ คิว ศูนย์ ตรงนี้ครับจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์รูปขึ้นก็จะลงนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ ศูนย์ หนึ่ง สลับกันไปนะครับ ต่อไปครับไปดู คิว หนึ่ง ครับ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เขียน timing diagram ออกมาครับ ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็จะลงนะครับ เป็น หนึ่ง หนึ่ง ครับ ตรงนี้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็ไปครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ก็จะลงแบบนี้นะครับ ต่อไปครับมาดู คิว สอง ครับ คิว สอง คิว สอง ก็จะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ หนึ่ง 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 นะครับ เขียน timing diagram ออกมาก็จะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ ก็จะลงนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็จะเป็นลง ศูนย์ นะครับ timing diagram ก็จะเขียนได้ออกมาแบบนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการนับลงนะครับ นับลง โดยการครับนำ up ตรงนี้นะครับ up up ตรงนี้ ให้เป็นเอาไปลงกาวนะครับ ส่วน down ตรงนี้นะครับ down ตรงนี้ให้ขึ้นเป็นไฟบวกนะครับ ขึ้นเป็นหนึ่งครับไฟบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น up ตรงนี้จะลงกาวและ down นะครับ down จะขึ้นไฟบวกนะครับ ก็จะทำให้เป็นวงจรนับลงนะครับ เราจะมาดูตารางความจริงครับของวงจรการนับลงนะครับ ครับก็จะมี clock นะครับ clock แล้วก็ output นะครับ output คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับ ก็ผลลัพธ์เลขสามสิบเหมือนเดิมนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น initial นะครับ initial คือการเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นเป็น คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว ศูนย์ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว สอง ก็จะเป็น ศูนย์ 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 อยู่นะครับ หลอด แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี ตรงนี้ครับ ก็จะไม่มีการติดนะครับ ก็จะดับหมดนะครับ ต่อไปครับมาดู clock clock ที่หนึ่งครับ clock ที่หนึ่ง clock ที่หนึ่งครับ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งหมดนะครับ หลอดตรงนี้ก็จะติดหมดนะครับ ติดหมดทุกหลอดนะครับ ผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขสามสิบออกมานะครับ ต่อไปครับ clock สองนะครับ จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ คิว สอง และ คิว หนึ่ง จะเป็นหนึ่งนะครับ คิว ศูนย์ จะเป็นศูนย์นะครับ ผลลัพธ์เลขสามสิบออกมาครับ จะเป็นเลขหกนะครับ เป็นวงจรนับลงนะครับ ก็จะนับลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่สามนะครับ clock ช่องที่สามจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ คิว สอง และ คิว ศูนย์ นะครับ จะเป็นหนึ่งและ คิว หนึ่ง จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะทำให้นะครับ แอล อี ดี คิว ศูนย์ นะครับ แอล อี ดี คิว ศูนย์ และ คิว สอง นะครับ ก็จะติดนะครับ ตรงนี้ครับ คิว ศูนย์ และ คิว สอง ก็จะติดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นเลขห้านะครับ ต่อไปครับ clock สี่นะครับ จะเป็น คิว คิว สอง ครับ จะเป็นหนึ่งครับ คิว หนึ่ง จะเป็นศูนย์ คิว ศูนย์ จะเป็นศูนย์นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับ จะเป็นเลขสี่นะครับ ทำให้ แอล อี ดี คิว สอง ครับ แอล อี ดี คิว สอง ตรงนี้ติดนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่ห้านะครับ จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง ครับ จะเป็นหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ออกมาครับ จะเป็นเลขสามนะครับ แอล อี ดี คิว ศูนย์ คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะติดนะครับ ต่อไปครับ clock ช่องที่หกนะครับ จะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ แอล อี ดี คิว ศูนย์ นะครับ และ คิว สอง จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ คิว หนึ่ง จะเป็นหนึ่งครับ ทำให้ แอล อี ดี คิว หนึ่ง ตรงนี้ติดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาครับ ก็จะเป็นเลขสองนะครับ ต่อไปครับ ช่องช่องที่เจ็ดนะครับ จะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แอล อี ดี คิว ศูนย์ ครับ ก็จะติดนะครับ คิว ศูนย์ ตรงนี้เป็นหนึ่งครับ ก็จะติดครับ คิว ศูนย์ ผลลัพธ์ออกมาครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็จะต่อไปครับ เป็น clock ช่องที่แปดครับ ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็จะไม่มีหลอดไหนติดนะครับ ผลลัพธ์เลขสามสิบออกมาก็จะเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ เราจะไปดูเทียบกับ timing diagram นะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณ clock นะครับ สัญญาณ clock แต่ตรงนี้เป็น คิว ศูนย์ นะครับ คิว ศูนย์ คิว ศูนย์ ตรงนี้ครับ จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สัญญาณนะครับก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เป็นศูนย์ก็จะลงครับ เป็นหนึ่งก็จะขึ้นนะครับ จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับเป็น คิว หนึ่ง ครับ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สัญญาณก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ หนึ่ง หนึ่ง ขึ้นนะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลงเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ คิว สอง ครับ คิว สอง จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ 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 นะครับ ก็จะเป็น นี่คือจุดเริ่มต้นครับ จะเป็น ศูนย์ แล้วก็เป็น หนึ่ง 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 ครับ ก็จะเป็นสัญญาณขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมาเป็น ศูนย์ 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 แบบนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวงจรนับเลขไบนารี่นับขึ้นนับลงครับ ขนาด สาม บิต แบบอะซิงโครนัสนะครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ